สวัสดีครับพบกับผมแจ็คฮันเตอร์ทีวีนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ใน BROFORCE นะครับผม อยู่ในตอนที่ 3 แล้วนะครับผม โอเคลุยกันเลยนะครับผม ลุยกันเลย ไปลุยกันเลย โอ้หมู เฮ้ย เฮ้ยอ้าว กดผิดปุ่ม <laughs> กดผิดปุ่มโอเคโอเคไป มึงลงมา ยิงมัน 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 นั่นละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตาย สุดยอด มันเก่งมาก เฮฟฮาร์ดป่ะ อันนี้เบรกกล้าม ทำไงวะ ไปไปไป ลงลง ตบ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 นี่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  นี่นี่ใครๆก็กลัวนี่ไง ลงไปช่วยตัวประกัน โรโบคอป เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตายวะ จูบได้จูบได้ จัดการมันไปจัดการมัน เอ้ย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  ขึ้นมาไอสัตว์ ขึ้นมา มึงขึ้นมา สแกนสแกน อุ้ย เฮ้ยเอ้ยไอสัตว์อ้าวตาย เฮ้ยได้ไงวะ ได้ไงอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาตัวใหญ่ด้วย ไม่เป็นไร อ้าว เฮ้ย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 พุ่งพุ่งพุ่งนี่ไง กูรู้ โอ้อินเดียนาโจนส์ นี่ไงนี่ นี่เอาไปกินไอ้เหี้ยหมาวะ ตัวเหี้ยอะไรอีก เอาไป ไปละ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เจมส์บอนด์นี่ยิงเลย เฮ้ยเฮ้ย เผา โอเค โอ้ลีออง ตาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นหัว เกือบเกือบเกือบ เฮ้ย ตูมตูมตูม ยิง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  ยิง แล้วก็ยิง เอื้อไปแล้วครับผม แฮร์รี่ โอ้ โอ้ checkpoint ใหญ่ แม่งต้องมีเรื่องแน่นอน เฮ้ย เอาไปแดก หัว ขาด เบลด โอ้เย่ โอ้ Predator เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ยอุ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 ้ย โอ้ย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  ชาร์จชาร์จเฮ้ย โดด เฮ้ย เอาไป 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 เอาไปกินเลย เอาไปกิน มึงเอาไปกินเลย นี่นี่นี่มีเยอะ มีเยอะ เอื้อ โอ้โห ระเบิดแรงมาก ไม่แรงเท่าของไอ้แม็กไกเวอร์นี่ไงนี่เดี๋ยวผมให้ดู ตูม แรงครับ เฮ้ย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  เจอตัวประกัน แรมโบ้ เอาไป เอาไปเลย เอาไปเลย ลูกน้อยนา เอาไปเลย ไปแล้วครับ ฮ่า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  ไทม์คอป รู้ชื่อแล้ว รู้ชื่อกันหมดแล้ว มาชิเต้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะ รถถัง อยู่ข้างบน มา ไอ้สัตว์ อื้อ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  อื้อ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 ยิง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  ยิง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  แล้วก็ยิง อ้าวตัวกันไม่ใช่เลยอยู่นี่หรอ อ้าวมาผิดที่ โอ้โหระเบิดแรง rocket launcher แรงมาก ตัวนี้อ้าว เอาตายเฉยเลย โดนไอ้ระเบิดพีชีพโอ้ย อ๋อนีโอมิสเตอร์แอนเดอร์สันของเราเลยเฮ้ย มาเดี๋ยว cover ให้ ไป ยิงมาไอ้สัตว์ นี่ไง เอาโดนแบบนี้เลยเหรอ Highlander จากหนังเรื่อง Highlander นะครับ แม็กซ์จากแมดแม็กซ์เอ้ยเอา อุ้ยแม่งดูเตะนี่แม่งดักทางเว้ยเอาไปกินเว้ย เฮ้ย เอาไปกิน หล่นลงมา จึ๊บจึ๊บ เอาไปกินตูม เฮ้ย เกือบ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  โอ้โหโอ้โห ตูม โอเคย้อนอีกลูกหนึ่ง โอ้ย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 โอ้ อ๋อ Terminator คนเหล็ก คนเร็กซ์นี่ว่ะ เหล็กแบบเติม S <laughs> นี่ไง เอ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไร โหมีเนื้อเรื่องด้วย เลี้ยงดูมาโอ้เตะฟุตบอลแม่งมีระเบิดมาตั้งแต่เกิดโอ้เดี๋ยวพบรัก อ๋อแต่งงานด้วย อันนี้จดหมาย พีชีพ โอ้ได้ตำแหน่งด้วย ศัตรูมาบุก เป็นหน้าที่ของฉันเอง ครับผม เป็นหน้าที่ของคุณครับแหม เผาเลย ครับ โอ้ นางฟ้าสมุไร จึ๊บจึ๊บเอาขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเคเฮ้ย โอ้ยมันยิง โอ้นี่ไง โอ้ ต่อยแรงอยู่นะเนี่ย พูดน้อยแต่หมัดหนัก โอ้ตัวนี้ combo ครับคอมนี้ตัวนี้ combo ได้ นางมี combo นะครับ อุ้ยเปิดประตูก็ตายเลยเหรอ โอ้ตัวระเบิดเลย เรื่องอะไรวะกูจำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ช่างเถอะแต่ตัวนี้ดีมากเลยมี2ชีวิต เฮ้ย เอาไปกิน นี่โอ้แอสฟิเลียม ไป ไม่ใช่ถูกปุ่มนั้นโธ่ ต่อ เอานี่ไปนี่เอานี่ไปเลย เปิดประตู อ๋อไรเดน ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวจะเหาะไปนะ เฮ้ยไม่ได้แดกหรอก ไปเลย นี่ไงโอ้ โอ้โอ้โห เย้ ไป เฮ้ยอะไรอะ เสียอาซิกซิกซิก บอสเหรอ เฮ้ยบอสยิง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  เอาตายแล้วนี่ เอ้าโอ้โหมันยังไม่ตายปะ โอ้มึงตายยากมาก มึงตายยากจริงๆครับคุณ ท่านผู้ชมตายยากมาก ผมกับมันนี่ผมว่าผมจะตายก่อนมันนี่แหละ เฮ้ย เฮ้ยอะ อะโต เย้ บินอ่ะ ด่านไหนอีกด่าน8ด่าน7โอเคกูไปด่าน7ก่อน เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก่อน ไปเรื่อยๆทีละขั้นตอนใจเย็นๆ โอเค ไปอ้าว โอ้ย สัตว์ยิงแม่งเลยยิงหัวหลุดเลย โอ้ย ต่อยแม่งเลย อุ้ย เอ้า ตายอะไรวะ ตายอะไร อะไรอะ เอ้า อุ้ย ไม่น่าประมาทเลย ประมาทเท่ากับตาย โอเคเดี๋ยวให้หมดก่อนโอเคเฮ้ยอุ้ย เฮ้ย ขว้างระเบิดไม่ทันอะไรวะ ตายแล้วตายอีก เฮ้ย เอา ยิงแม่งเลย มันกำลังงงอยู่ มันกำลังงงอยู่ เฮ้ย โอ้ยโดนหมากัด กูให้ โอเคใจเย็นนะใจเย็นนะ ตูม ไปเลยนี่ โอ้หมาตัวใหญ่มากครับ ไป อุ้ยโอ้เฮฟวี่เยอะเลย โอ้ โอ้ยโห ไปกันเลย ไป ลุย นี่เฮ้ย เอาน้อยหนาไปกิน ตูม ยังไม่ตายอยู่หรอ นี่เฮ้ยยังไม่ตาย เฮ้ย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  นี่ไง ไปกินซะ เออแต่มันยื่นไม่ถึงหรอก ตายแล้วตายอีก ไม่จบไม่สิ้น <laughs> เอาหัวมัน เฮ้ย เอ้ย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  บันไซ โอ้ เฮ้ย ไอ้ มึงนะมึง เดี๋ยวเหอะ กูจะเอาคืนมึงเฮ้ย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 อย่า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  อย่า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 อี เปลี่ยนตัวเถอะ อ๋อลีออง กับดักกับดัก โอเค แทงเกิล อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยระเบิด แม่เกือบ เออ เออ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโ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 ย โอ้ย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  เฮ้ยต้องลึกลงไปแล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้กลัวระเบิดเว้ย มาช่วยแล้ว มิสเตอร์แอนเดอร์สัน นี่ไง เออ โอ้ย กูลืมกันกระสุน โอ้โหโดนเต็มๆ มา เอาไปแดกซะเนี่ย เออไป เฮ้อ โอ้19 นาทีแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ย เมตาคอปเตอร์เอ้าตีไม่ได้เหรอ เสร็จแล้วต้องหนีสินะ เอ้าก็มีขีดเลือดนี่ แต่กูตีมันไม่ได้อ่ะต้องหนีเหรอ เสร็จแล้วต้องหนีละ โอ้ย โอ้มันเคลียร์โอ้ โอ้ โอ้ยเฮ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 ้ย เอ้ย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  เออ หนีหนีหนีกูบอกให้หนีหนีไง ก็เอ้ยเดี๋ยวไปแล้วครับ checkpoint ใหญ่ เฮ้ย กูทำอะไรมันไม่ได้เลยอะ ไอ้ถังนี้ปะ นี่ เฮ้ย เฮ้ยใช่จริงๆด้วยเฮ้ยเออ เฮ้ยไม่ได้ ยิงแม่งเลยเฮ้ย ตูมโอ้ย เออ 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 โอ้ยสั่นไหวสั่นไหว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยโดนโดนเอ้ยผ่านแล้วว่ะ เย้ เย้ ผ่านแล้วเว้ยเย้แม่งตายหลายรอบเหลือเกิน โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่3ของ BROFORCE นะครับผม ก็นะครับผม ผมก็ว่าจะ ลงคลิป ไม่ใช่ว่าจะแหละ ผมตั้งใจจะลงคลิปทุกวันศุกร์นะครับผมแต่ สัปดาห์หน้านะครับผมติดธุระนะครับผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับผมแจ็คเตอร์ทีวีนะครับผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ